หาจุดอ่อนเติมส่วนเสริมเพิ่มเติมอาวุธใหม่ ในทุกปีนะครับทุกทีมเนี่ยต้องซื้อนักเตะเสริมทัพ แต่ต่อให้กุนซือคนนั้นจะสายตาคมแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีแป๊กกันบ้างเลยนะตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอของมันพลาดกันได้ การซื้อตัวที่ไม่ตอบโจทย์ของทีมใหญ่ โลกฟุตบอลยุคใหม่ครับสู้กันด้วยข้อมูล ใครครองข้อมูลที่มากกว่า ก็ได้เปรียบในการสร้างทีม เข้าถึงตลาดซื้อขายในจุดที่ทีมอื่นเนี่ยเข้าไม่ถึงได้ หากมีข้อมูลในมือก็สามารถหานักเตะที่เข้ากับระบบ เข้ากับแนวทางของทีมมาได้ หลายๆ ครั้งครับซื้อมาเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวเลย บางครั้งซื้อนักเตะโนเนมที่ไหนมาก็ไม่รู้ในราคาถูก แต่กลับเล่นได้อย่างกับซุปเปอร์สตาร์แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งครับที่มันจะออกมาสมบูรณ์แบบ บางครั้งเนี่ยการซื้อตัวก็ไม่ตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน เราไปดูกันนะครับว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้เนี่ยมีใครที่ไม่ work สำหรับทีมใหญ่ๆบ้าง เริ่มต้นกันที่ทีมมหาชนอย่างลิเวอร์พูลกันก่อนครับ เจอร์เกนคล็อปเนี่ยคุมทีมหงแดงมาเกือบจะ 8 ปีแล้วครับ มีนักเตะที่ซื้อมาและตอบโจทย์ให้กับทีมเนี่ยมากมาย โมซาลาห์ซาดิโอมาเน่ เวอร์จิลฟันไดหรือจะอลิซงเบเกอร์ นี่คือยอดนักเตะที่เข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลในยุคของคล็อปแต่ก็มีไม่น้อยครับที่เรียกว่าผิดฝาผิดตัว ซื้อมาเข้ากับทีมไม่ได้บ้าง เจ็บบ่อยบ้าง นั่นก็พอมีอยู่เหมือนกัน พอพูดคนที่ซื้อมาแล้วไม่โอเคเนี่ยชื่อว่าชื่อของลอริสคาริอุสน่าจะขึ้นมาอยู่อันดับแรกๆ ในใจของแฟนลิเวอร์พูลครับ เขาคือผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่คล็อปเนี่ยให้ความสนใจ ดึงตัวเขามาจากไมนซ์สโมสรเก่า ว่ากันตามข้อมูลบนหน้ากระดาษแล้วเนี่ยคาริอุสรูปร่างสูงใหญ่ มีปฏิกิริยาที่ดี อายุยังน้อย เคยมีประสบการณ์เป็นเด็กฝึกทีมของในอังกฤษ แถมยังเล่นให้ทีมชุดใหญ่ เล่นในลีกสูงสุดอย่างบุนเดสลีกามาแล้ว 3 ซีซั่น นี่คือผู้รักษาประตูที่เหมาะกับทีมไม่น้อยเลยครับ แน่นอนครับ ราคาของคาริอุสเนี่ยไม่แพง ไม่ถึง 5 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำแต่ทีมก็ตั้งความหวังโดยให้เขาเนี่ยสวมเสื้อเบอร์หนึ่งแต่พอเอาเข้าจริงครับ ส่งลงเล่นกลับโชว์ฟอร์มไม่ออกพลาดจังหวะง่ายๆ การยืนตำแหน่งก็ดูจะมีปัญหา คล็อปก็ไม่รีบร้อนครับ ให้โอกาสตามสมควร สลับกันลงกับซิโมมิโยเล่แต่ฟอร์มของคาริอุสเนี่ยไม่นิ่งเลยครับ บางนัดก็เหนียวเหลือเกิน บางนัดกลับเสียง่ายๆ แม้ว่ากองหลังของทีมจะเหนียว แต่คาริอุสก็ทำเสียวทุกครั้งที่คู่แข่งได้2ประตู จนทุกอย่างครับพังทลายลงในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2017-2018 กับเรอัลมาดริดความผิดพลาดของเขาเนี่ยมันชัดเจน ความผิดหวังในวันนั้นเนี่ยทำให้เขาแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน ถูกปล่อยให้กับเบซิกตัสยืมตัวได้ลงตามปกติ แต่ก็ยังมีความผิดพลาดได้เห็น เคยโดนปล่อยให้กับอูนิโอนเบอร์ลินนะครับยืมตัวก็ได้ลงแค่ 5 นัด หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก็ได้นิวคาสเซิลครับเซ็นสัญญาให้เล่นกับทีมสำรองไว้ มีโอกาสลงเฝ้าเสาในทีมนัดสำคัญ นั่นคือลีกคัพนัดชิงชนะเลิศกับแมนยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาแม้ไม่ก่อความผิดพลาดครับ แต่ทีมเนี่ยก็แพ้ไป 2002 ตอนนี้ก็ยังอยู่กับนิวคาสเซิลแต่ไม่มีบทบาทใดๆครับ ต่อกันที่แนวรับจากเอสโตเนีย อย่างรักหน้าคลาวาน แฟนบอลอาจจะลืมเขาไปแล้วครับ คล็อปดึงคลาวานมาจากเอาบวก ค่าตัวไม่แพงครับ 5 ล้านยูโร หรือ 191 ล้านบาท ตอนนั้นเนี่ยทีมกำลังมีปัญหาในแนวรับ การดึงเขามาเพราะมองว่ามีศักยภาพ เขามาในปี 2016 พร้อมๆกับโจเอลมาติปครับ แต่กลายเป็นว่ามาติปที่ได้มาฟรีๆดูจะไปได้ดีกว่า เขากลายเป็นนักเตะในระบบหมุนเวียน สลับตำแหน่งกันลงเล่น ทั้งมาติป คลาวาน และเดยันลอฟเลน ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ ก็เหมือนกับเขาเนี่ยปรับตัวกับลีกอังกฤษไม่ได้ เล่นแค่ 2 ซีซั่นทั้งหมด 53 นัด ยิง 2 ประตู จากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับซีรีอากับกายาลี่ครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ตอนนี้แขวนสตั๊ดไปแล้วครับ ทีมสุดท้ายที่เขาเล่นให้ คือไปเดลินนาเมสคอนในบ้านเกิดครับ ต่อกันที่กองหน้าดาวรุ่งในเวลานั้นครับ อย่างโดมินิกโซลันกี้ เขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2017 ครับ หลังจากหมดสัญญากับเชลซี เขาเป็นกองหน้าแบบที่คล็อปเนี่ยชอบ ไม่ใช่คนที่เป็นจอมจบสกอร์ แต่มีความขยันวิ่งไล่บอลดี มีความยืดอยู่ในตำแหน่งสูง และอายุยังน้อย ซีซั่นแรกเขาได้ลงเล่นให้กับทีมไปถึง 27 นัด แต่กลับทำได้แค่ 1 ประตู มันน้อยเกินไป แม้ว่าจะขยันยังไง แต่ศักยภาพเนี่ยมันไม่ถึง สุดท้ายก็โดนขายให้บอร์นมัธในฤดูกาลถัดมา แต่แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำไรล้วนๆครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับบอร์นมัธและเป็นตัวจริงให้ทีม รายต่อมาครับคืออเล็ก อ็อกเลต เชมเบอร์แลนด์เขาย้ายมาจากอาร์เซนอลแบบงงๆ แฟนๆ ก็งงว่าคล็อปเนี่ยไปซื้อมาทำไม ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ 35 ล้านปอนด์หรือ 1,540 ล้านบาท เป็นนักเตะที่กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังขึ้นมาเป็นตัวจริงไม่ได้ แต่จุดที่คล็อปเนี่ยมองไว้ คือเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นตัวจริงครับ แต่เป็นตัวสอดแทรกจากความสารพัดประโยชน์ เล่นปีกก็ได้ เล่นกลางตัวรุกก็ได้ มีความเร็วและไปกับบอลได้ดี แถมยังมีความขยันแบบที่คล็อปชอบ ซึ่งออกเลตเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเล่นที่ลิเวอร์พูลเลยครับ เขาถูกส่งลงสนามและทำผลงานได้ตามความเหมาะสม แต่ปัญหาที่ทำให้เขาดูไม่โอเค คืออาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะฤดูกาล 2017-2018 ที่เขาเจ็บหนักที่เอ็นไขว้เข่าฉีก เขาอยู่กับลิเวอร์พูล 6 ฤดูกาลเนี่ยบาดเจ็บไปแล้วถึง 8 ครั้งครับ รวมเวลาที่เขาเนี่ยรักษาตัวเนี่ยถึง 586 วันเลยทีเดียว และได้เล่นกับทีมแค่ 146 นัดเท่านั้น ปัจจุบันหมดสัญญากับลิเวอร์พูลไปแล้วครับ ย้ายไปเล่นในตุรกีกับเบซิกตัสแบบไม่มีค่าตัวครับ อีกรายที่คล้ายๆกันครับคือนาบีเกอิต้ามิดฟิลด์ตัวรับที่ทีมหมายมั่นปั้นมือว่าจะช่วยแพ็กกองกลางของทีมได้ เขาดังขึ้นมากับอาเบไลซิกครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยแหละ ยืนตำแหน่งตัดเกมได้อย่างแข็งแกร่ง เป็นที่ต้องการของหลายทีมในยุโรป สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่ได้ตัวเขามาด้วยค่าตัว 48 ล้านปอนด์ตามค่าฉีกสัญญาครับหรือราวๆ 2,113 ล้านบาท คล็อปเนี่ยพยายามใช้งานพยายามให้โอกาสลงเล่น แต่เหมือนกับว่าเกอิต้าเนี่ยปรับตัวในลีกอังกฤษไม่ได้ ผลงานเกมรับของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานอย่างที่ควรจะเป็น ไม่ใช่แค่นั้นครับ เขายังบาดเจ็บบ่อย จนไม่มีเวลาได้ปรับตัวอีกด้วย เขาแทบจะเป็นขวัญใจพยาบาลอยู่แล้วครับ เข้าออกโรงหมอเป็นว่าเล่น นับแค่จำนวนครั้งที่เดี๋ยวก็เจ็บตรงนั้นนิดเจ็บตรงนี้หน่อย หรือไม่ก็ป่วยก็มากกว่า 20 ครั้งเลยครับ ที่เขาเนี่ยไม่มีชื่อในทีม สุดท้ายแม้จะมีแชมป์กับทีมมากมาย แต่เขาก็ยึดตัวจริงไม่ได้เลย หมดสัญญาไปตอนจบซีซั่นที่แล้วครับ ปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่กับเวเดอร์เบเมนในบุนเดสลีกาก็ยังเจ็บบ่อยเหมือนเดิม ตอนนี้เล่นไปแค่ 3 นัดเท่านั้น และไม่มีนัดไหนเลยครับที่เล่นได้เต็ม 90 นาทีเลย ข้ามไปดูอาร์เซนอลกันบ้างครับ ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มของทีมยอดเยี่ยม แล้วมันก็ดูดีมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วครับ นักเตะที่ทีมมั่นใจเนี่ยไปเอาตัวมาจากมาดริดอย่างมาตินโอดิการ์ดก็ออกดอกออกผลฟอร์มยอดเยี่ยม หลายคนซื้อมาก็ปั้นจนโหดอย่างมาติเนลลี่ หรือแม้แต่โทมิยาสุ แต่กว่าจะมีวันนี้เนี่ยก็มีนักเตะหลายคนครับที่ซื้อมาเนี่ยแต่เข้ากับทีมไม่ได้อยู่เหมือนกัน เริ่มกันที่ตัวจำของแฟนบอลในช่วงหลังครับ นั่นคือนิโคลาเปเป้เขาย้ายมาตอนซัมเมอร์ปี 2019 ช่วงท้ายการคุมทีมของอูไนเอเมรี่ เขาย้ายมาราคาไม่ธรรมดาครับที่ 79 ล้านปอนด์หรือราวๆ 3,472 ล้านบาท ด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยกับนักเตะดาวรุ่ง เขาถูกแฟนบอลเนี่ยคาดหวังแน่นอน เขามีความเร็วมีทักษะที่ดี และเล่นปีกได้ทั้งสองข้าง แต่ถนัดเท้าซ้ายมากกว่า ซีซั่นสุดท้ายของเขากับริวครับเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงในลีกเอิงไปถึง 22 ประตูในทุกรายการ แต่การมาอยู่กับอาร์เซนอลเหมือนฝันร้ายของเขาครับ เพราะมันโชว์ฟอร์มไม่ออกปรับตัวไม่ได้ แม้ว่าจะไปยืนหน้าเป้าเหมือนตอนที่อยู่กับริวแล้วก็ตามด้วยค่าตัวขนาดนั้นยังไงมันก็ต้องเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้ 3 ฤดูกาลกับทีมเนี่ยเขาลงเล่นไป 112 นัด ยิงได้แค่ 27 ประตูเท่านั้น สุดท้ายอาร์เตต้าก็ปล่อยให้เขาไปอยู่กับนีดแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จากนั้นก็ขายขาดให้กับแทบซอนสปอร์ในตุรกีแบบฟรีๆไปเลยครับ คนต่อมาครับคืออันเบิร์ตโอลงกาเขาย้ายมาจากอันเดอร์เลสด้วยค่าตัว 17.5 ล้านปอนด์หรือ 770 ล้านบาทครับ ตอนที่เปิดตัวเนี่ยข่าวหลายสำนักลงกันเลยนะครับว่านี่คือเด็กเทพจากเบลเยียม เขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่พูดตามตรงตั้งแต่ย้ายมาในปี 2021 เขาอยู่ห่างไกลจากคำว่าเด็กเทพมากๆครับ ไม่สามารถทดแทนนักเตะตัวจริงได้เลย จนต้องไปซื้อนักเตะจากข้างนอกอย่างจอร์จินโญ่มาเป็นกำลังทดแทน เขาอยู่ห่างไกลจากความคาดหวังมากๆ ซีซั่นแรกได้โอกาสลงสนาม 24 นัดในทุกรายการ พอฤดูกาลถัดมาได้โอกาสน้อยลง และได้อยู่แค่ครึ่งซีซั่นก็ถูกปล่อยให้พาเลซยืมตัวไปแล้ว ขณะที่ในฤดูกาลปัจจุบันครับ เขาถูกปล่อยยืมไปลูตันครับ แต่ก็ได้โอกาสลงเล่นในลีกไปแค่ 4 นัดเท่านั้นเอง ขณะที่รายอื่นๆของอาร์เซนอลครับ หลายคนก็เพิ่มมาใหม่ หรือไม่ก็เป็นนักเตะระดับเยาวชน หรือไม่ก็สถานะชัดเจนว่าเป็นอะไร ไม่ใช่ตัวที่เป็นความหวังอย่างยาคุบคิวิออที่ก็พูดตามตรงนะครับ ก็แทรกตำแหน่งทั้งแบ็คและเซนเตอร์ของทีมขึ้นมายาก เพียงแต่เขาก็เพิ่งย้ายมาเมื่อตอนปี 2022 นั่นเองลองไปที่เชลซีกันบ้างครับ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของพวกเขา จากเดิมที่มีโรมันอบราโมวิชเป็นเจ้าของครับ และมีทีมงานบริหารทีมในแนวทางหนึ่งอยู่แล้ว มาตอนนี้ทีมถูกบังคับขายกับท็อดโบลี่ เจ้าของใหม่ทีมงานบริหารใหม่ ทิศทางของทีมที่เปลี่ยนไปเยอะมาก มีนักเตะมามากมายเข้ามาร่วมทีมครับ แต่ก็มีหลายคนที่ซื้อมาแล้วไม่ work ทั้งยุคนี้และยุคปลายๆของเสี่ยหมี ขอเปิดกันที่ตัวตึงตลอดกาลของเชลซีครับโรเมลู ลูกากู เคยอยู่กับทีมในฐานะเด็กปั้น แต่ก็ไม่มีพื้นที่สอดแทรกในทีมชุดใหญ่ ก็ย้ายออกไปผจญภัยเก็บประสบการณ์ สุดท้ายเนี่ย ก่อนกลับมาเขาไปทำฟอร์มแจ่มอยู่กับอินเตอร์ในอิตาลี จากนั้นก็ย้ายมาในฤดูกาล 2021-2022 ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในตอนนั้น 97.5 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 4,286 ล้านบาท การกลับมาของเขาครับ คือความหวังที่จะทำลายอาถรรพ์ของกองหน้าตัวเป้า ที่มักจะทำผลงานได้ไม่ดีของทีม ตอนเริ่มเนี่ยมันก็ดูดี ยิงได้เรื่อยๆ แต่สุดท้ายฟอร์มของเขาก็ drop แถมยังมีช่วง peak ที่ไปให้สัมภาษณ์ถึงทีมในทางที่ไม่ดีด้วย แฟนบอลจากที่พยายามให้กำลังใจก็ขับไล่สายส่ง สุดท้ายฤดูกาลนั้นลงเล่น 44 นัด ยิงได้แค่ 15 ประตูในทุกรายการ ปัจจุบันเขายังอยู่ในสัญญาของเชลซีครับ แต่ถูกปล่อยให้ไปกู้ชื่อของตัวเองที่โรม่ากับกุนซือที่เคยทำงานร่วมกันอย่างโจเซ่ มูรินโญ่อยู่ครับ รายต่อมาคือเกป้า เขาคือผู้รักษาประตูที่มีอนาคตครับ เป็นมือหนึ่งของทีมชาติสเปน อายุยังน้อย ปฏิกิริยายอดเยี่ยม เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี เขามาในปี 2018 ด้วยค่าตัวถึง 72 ล้านปอนด์ หรือ 3,165 ล้านบาท เป็นสถิติสูงสุดของนักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูเลยทีเดียว เขาเล่นในฐานะมือหนึ่งของทีม แต่มันไม่ work เลยครับ เหมือนเขาปรับตัวให้เล่นกับฟุตบอลในอังกฤษไม่ได้ ทั้งเหวอทั้งช้า เสียประตูที่เสียแบบไม่ควรจะเสีย จนสุดท้ายก็ไม่ไหว ต้องเอาคนอื่นมาเป็นมือหนึ่งแทน จะกลับมาได้บ้างก็เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้เขาโดนปล่อยให้กับเรอัลมาดริดยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งกลายเป็นว่าเขาทำผลงานได้ดีกับราชันชุดขาว แล้วมีโอกาสย้ายถาวรสูง พอตอนนี้เนี่ยเชลซีก็ซื้อประตูใหม่อย่างโรเบิร์ตซานเชสมาใช้งานแทนแล้วครับ อีกหนึ่งกองหน้าครับที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรคือติโม แวร์เนอร์ เขาย้ายมาในปี 2020 จากไลป์ซิกด้วยค่าตัวถึง 50 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,900 ล้านบาท ด้วยฟอร์มยิงระเบิดในบุนเดสลีกาซีซั่นก่อนย้ายมากดไป 34 ประตูในทุกรายการ ไม่แปลกครับที่จะถูกตั้งความหวัง แต่กลายเป็นว่าการเล่นของเขาในพรีเมียร์ลีกดูจะมีปัญหา แม้ว่ากุนซือที่คุมทีมตอนนั้นเนี่ยจะเป็นโทมัส ทูเคิลที่เป็นคนเยอรมันเหมือนกันก็ตาม แม้เสียงจะบอกว่าเขาไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้น แต่จำนวนประตูที่เขาทำได้เนี่ยมันแค่ 6 ประตูเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นถัดมาเขาได้ลงสนามน้อยกว่าเดิม ผลงานเนี่ยไม่ดีเลย ในลีกยิงได้แค่ 4 ลูกเท่านั้นครับมันไม่ควรเป็นสถิติของกองหน้าทีมใหญ่ สุดท้ายแม้จะมีความเห็นว่าแย่หรือไม่แย่ยังไง เขาก็ย้ายกลับไปเยอรมันอยู่ดีครับ ผลงานของเขาแม้ว่าจะยิงได้ไม่เยอะเหมือนก่อนย้ายไปเชลซี แต่ก็พอกู้ชื่อคืนมาได้บ้างครับ ต่อกันที่คาริดู คูลิบาลีครับ แนวรับที่ดึงมาจากนาโปลีด้วยค่าตัว 33 ล้านปอนด์หรือ 1,450 ล้านบาท เขาคือนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเยอะมาก แต่สุดท้ายเนี่ยการมาอยู่กับเชลซีของเขาเนี่ยมันกลับไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดไม่ใช่แค่ยึดตัวจริงไม่ได้ครับ แต่ผลงานกับทีมเนี่ยมันย่ำแย่ด้วย เขาได้เล่นอยู่หนึ่งฤดูกาลก็ถูกปล่อยตัวให้กับอันฮิลาลในซาอุทันที อีกคนคือปีแอร์ อเมริก โอบาเมยอง นักเตะที่คนอาจจะไม่ได้ตั้งความหวังมาก พอรู้ว่าอยู่ในช่วงขาลงแล้ว เชลซีดึงมาจากบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลก่อน แต่ก็เหมือนที่ทุกคนคิดครับ เขาเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้เลยด้วยความไม่เข้าใจของกองเชียร์ว่าจ่ายเงิน 12 ล้านยูโรไปซื้อมาเพื่ออะไร ผลงานที่ฝากไว้ คือ 21 นัด 3 ประตู แถมเรื่องวินัยก็หย่อนยาน เข้ามาเป็นตัวอย่างให้ใครไม่ได้เลย สุดท้ายก็ปล่อยให้มาร์เซไปครับ ไม่ใช่แค่นี้ครับ เชลซีในช่วง 2 ปีหลังเนี่ยมีนักเตะหลั่งไหลเข้ามาเพียบ แถมยังมาด้วยค่าตัวที่ไม่ธรรมดา แต่อาจจะเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นการซื้อตัวที่ล้มเหลว มีไคโลมูริกที่ตอนนี้เหมือนจะมีแต่ความเร็ว คานี่ชุกูโอเมกาที่เป็นดาวรุ่งก็ยังไม่ได้โอกาสมากนัก เวสลีย์โฟฟาน่าดึงมาค่าตัว 75 ล้านปอนด์หรือ 3,295 ล้านบาท ก็บอกไม่ได้ว่าคุ้มไหม เพราะส่วนใหญ่ใช้เวลารักษาอาการบาดเจ็บ อีกคนคือโรเมโอลาเวียที่ไปแย่งซื้อกับลิเวอร์พูลมา จนถึงตอนนี้ก็เอาแต่บาดเจ็บ ยังไม่ได้เหยียบหญ้าเลยแม้แต่นาทีเดียว เปลี่ยนไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ การเข้ามาของเป๊ปกับการวางแนวทางของผอ.กีฬาชิกกี้เบกิลิสไตน์ทำฐานข้อมูล และวางแนวทางซื้อนักเตะได้ดีมากครับ แทบจะไม่ได้ซื้อมาแบบไร้ประโยชน์เลย แม้นักเตะอย่างเชเรมี่โดกูที่ซื้อมาแบบที่แฟนบอลก็งงว่าใคร กลายเป็นปีกจรวดที่ฟอร์มดีอย่างเหลือเชื่อ กองหลังอย่างมานูเอลอาคันยี่ที่ no name เหลือเกิน กลายเป็นว่ามายืนได้อย่างแข็งแกร่ง หรืออย่างแจ็คกิลิตที่ซื้อมาแสนแพง และดูไม่น่าจะเล่นเข้ากับแผนได้ กลายเป็นเล่นได้อย่างกลมกลืน แต่ก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกันครับ ที่เป็นการซื้อที่ดูไม่ค่อยดีนักของเป๊ป คนที่นึกออกเพราะดึงมาได้ไม่นานคือคาวินฟิลลิปครับ เขาย้ายมาจากลีดด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์หรือ 1,977 ล้านบาท พร้อมเซ็นยาวถึง 6 ปี เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ตัดเกมได้อย่างโดดเด่นตอนเล่นให้กับทีมเก่า เขาทำได้ดีถึงขั้นถูกเรียกติดทีมชาติ แต่กลายเป็นว่าพอย้ายมาเรือใบสีฟ้า เขากลับไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควร ตัวนักเตะก็มีอยู่ล้นทีม เขาดูจะไม่เข้าระบบของเป๊ป จนถึงตอนนี้เขาได้เล่นแค่ราวๆ 30 นัดในทุกรายการเท่านั้นเองครับ อีกคนคือดานิโลแบ็กซ้ายบราซิเลียนที่ซื้อมาจากเรอัลมาดริดในปี 2017 ด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,186 ล้านบาท เขาเป็นแบ็กจอมบุกที่เข้ากับระบบของเป๊ปในเวลานั้นอย่างมากครับ แต่ในทีมก็มีแบ็กให้เลือกใช้งานเยอะทำให้ดานิโลโดนจับไปเล่นแบ็กซ้ายอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็เล่นได้ แต่เขาถนัดยืนฝั่งขวามากกว่า และมันก็ดูไม่ work จริงๆ 2 ซีซั่นลงไป 60 นัด และก็ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแทน ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของดิวเจ้ากาเซโล ที่จริงก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับสำหรับเป๊ปที่ซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ work ก็อาจจะนับคาริโอบาโวที่มาตั้งแต่ตอนช่วงต้นๆที่เป๊ปมาคุม แต่มันก็นานมากเลยครับ หรืออาจจะนับเบนจามินเมนดี้ที่เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ แต่ไปติดคดีความจนไม่ได้ลงสนามเป็นปีๆ สุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวออกไป หรือจะนับเจ้ากันเซโลที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยม เข้ากับระบบผลงานดี แต่ก็มาทะเลาะกับเป๊ปในตอนหลังนั่นแหละครับ ปิดท้ายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เดินแผนการซื้อตัวได้อย่างย่ำแย่สุดๆ ในช่วงหลายปีหลัง เอาเข้าจริงครับ ถ้าจะนับกันยาวๆ ในช่วง 10 ปีที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยวางมือไป มีนักเตะมากมายที่เข้ามาแล้วไม่ได้เรื่อง ทั้งรามาเดลฟันเกา อังเคลดิมาเรีย มาโกสโลโฮ หรืออีกมากมาย ถ้ามาไล่เล่ากันจริงๆเนี่ย แทบจะเปิดคลิปใหม่ได้อีกคลิปเลยทีเดียวครับ แต่เราขอเริ่มจากตัวจำ ตัวเจ็บอย่างพอป็อกบาครับ ป็อกบาคืออดีตนักเตะจากอะคาเดมี่ของแมนยูเอง แต่เขารอโอกาสจากเซอร์อเล็กไม่ไหว จึงย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสตอนที่เขาหมดสัญญา ซึ่งเป็นการเลือกที่ถูกต้องนะครับ เพราะเขากลายเป็นสตาร์อย่างก้าวกระโดด ผลงานเขายอดเยี่ยม ได้รางวัลดาวรุ่งมากมาย จนเมื่อตอนที่มูรินโญ่มาคุมแมนยู ป็อกบาเนี่ยเป็นนักเตะคนแรกๆที่เขาดึงมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโร หรือราวๆ 3,800 ล้านบาท การมาของป็อกบาไม่ได้ไม่ดีครับ เขามีศักยภาพ แต่ด้วยความมีอีโก้ มีความเป็นศิลปินสูงทำให้บางครั้งทำอะไรตามอย่างที่ใจอยากทำ จนเมื่อฟอร์มตก เรื่องนอกสนามมันก็เด่นกว่าในสนาม ทั้งอาการบาดเจ็บ ทั้งพฤติกรรมหลายอย่างทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกว่าป็อกบาไม่ได้มีใจให้กับทีมเท่าไหร่ เขากลายเป็นเหมือนมะเร็งร้ายครับ จนเมื่อหมดสัญญาไปในปี 2022 ทีมก็ไม่คิดจะต่อสัญญากับเขาอีกเลย ปัจจุบันเขาย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแต่ก็แทบไม่ได้เล่นครับ เพราะบาดเจ็บบ่อย ตอนนี้เนี่ยยังโดนแบน 4 ปี จากการถูกตรวจพบสารกระตุ้นอีก อีกรายคือจาดอนซานโช มันชัดเจนสำหรับนักเตะรายนี้ครับ เขามาด้วยค่าตัวถึง 85 ล้านยูโร หรือราวๆ 3,223 ล้านบาท เขามาด้วยความหวังว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวา แต่กลายเป็นว่าพอย้ายมาเนี่ยดันขอไปเล่นฝั่งซ้าย ที่มียืนกันสลอนอยู่แล้ว นั่นไม่พอครับ ยังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำไว้กับดอร์ทมุนด์ด้วย แถมยังมีพฤติกรรมสุดอินดี้ขาดความเป็นมืออาชีพ จนมีเสียงบ่นมาจากทั้งทีมเก่าและสตาฟทีมใหม่ครับ หลายปีที่เขาอยู่กับทีมเรียกฟอร์มที่ดีที่คงเส้นคงวาออกมาไม่ได้เลย ยิ่งเล่นก็ยิ่ง drop ล่าสุดเนี่ยยังมามีปัญหากับกุนซืออย่างเอริกเทนฮากอีก ขาดวินัยจนทีมเนี่ยส่อแววว่าจะปล่อยทิ้งแบบไม่เสียดายทั้งที่อายุการใช้งานยังอีกนานเขาเพิ่งจะ 23 ปีเท่านั้นเองครับ อีกรายครับที่ไม่พูดคงไม่ได้ครับ อังโตนี่มาเซยาว ตอนที่มาเนี่ยเขาคือดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ตอนนั้นเนี่ยเขาโดดเด่นเหลือเกินกับโมนาโก มีความเร็ว มีทักษะจบสกอร์ดี เขาย้ายมาในปี 2015 ช่วงที่หลุยส์ฟันเกานั้นคุมทีมด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,537 ล้านบาท เป็นนักเตะวัยทีนที่มีค่าตัวแพงที่สุดในตอนนั้น ก่อนจะถูกคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยทำลายในตอนหลัง เกมเปิดตัวของมาเซยาวครับคือประวัติการครับ เขาลงมายิงให้แมนยูชนะลิเวอร์พูล 3-1 แค่นี้ก็ได้ใจแฟนๆแล้วครับ เขามีของอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ยิ่งเวลาผ่านไป สิ่งที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมา คือความมุ่งมั่นและการแสดงภาษากายในสนามของเขาครับ มันไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆเลย ไม่ใช่แค่หน้านิ่ง แต่มันนิ่งไปหมดจริงๆ บางซีซั่นเล่นดี แต่บางซีซั่นก็เจ็บจนพึ่งพาไม่ได้ ตอนนี้เขาคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลเนี่ยอยากให้ขายทิ้งออกจากทีมไป แต่ก็ยังอยู่เป็นเสี้ยมหนามตำใจจนถึงตอนนี้ครับ ยังมีอีกหลายคนครับ โรเมลู ลูกากู อเล็กซิส ซานเชส เมมฟิส เดปาย หรือแม้แต่ดอนนี่ ฟันเดอร์เบกก็เป็นอีกคนที่เรียกว่าผิดพลาด เพราะจนถึงตอนนี้เขาผ่านมือกุนซือมา 3 คน แต่ก็ทำผลงานที่ดีไม่ได้เลย แม้แต่กับกุนซือที่เคยใช้งานเขามาอย่างเทนฮากก็กลายเป็นส่วนเกินของทีม จนตอนนี้เนี่ยถูกปล่อยยืมให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในเดือนมกราคมนี้แล้วครับ การซื้อตัวคือการวางแผนครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งมีการวางแผนที่ดี มีทิศทางการบริหารที่ดี จะยิ่งซื้อตัวที่ใช้งานไม่ได้มาร่วมทีมได้น้อยลง นั่นคือการทำงานนอกสนามที่ประสบความสำเร็จ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบก็ได้นะครับว่าทำไมปีศาจแดงถึงผลงานสู้ทีมอื่นไม่ได้ในช่วงหลังครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ